การดำเนินงานของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานโล่ ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สนับสนุนงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ และได้ร่วมจัดแสดงบูธนิทรรศการ สื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนครบรอบ แปด ปี ดันผลงานสู่วงกว้าง ในธีม Infinite X Inspiration สร้างแรงบันดาลใจไม่มีที่สิ้นสุด Feel Fun Fun ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการ ผลงานสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กว่า ห้าสิบ ผลงาน และกิจกรรมการแสดง การเสวนาด้านสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทุนสื่อเปิดตัวภาพยนตร์สารคดีสั้น โนราเอ็กไทฟิต ภายใต้โครงการสร้างสรรค์สื่อนาฏศิลป์ร่วมสมัยจากทุนวัฒนธรรม ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย โนรา รวมถึงเผยแพร่ศิลปะการแสดงด้วยการนำเสนอผ่านสื่อภาพยนตร์ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทุนสื่อร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ลงนาม เอ็ม โอ ยู ต่อยอดความร่วมมือทางวิชาการ เตรียมเปิดหลักสูตรการรู้เท่าทันสื่อ และดิจิทัล เอ็ม ไอ ดี แอล เป็นวิชาพื้นฐาน สร้างกระบวนการเรียนรู้เผยแพร่ความรู้ และผลงานวิชาการร่วมกันระหว่างสององค์กร ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทุนสื่อร่วมกับอารีรังทีวีจากสาธารณรัฐเกาหลี ลงนาม เอ็ม โอ ยู ส่งเสริมการผลิตคอนเทนต์ปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกันจัดงาน สองพันยี่สิบสาม International Broadcasting Leadership Program Media Forum in Thailand Irreplaceable Asia Content โดยวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม รองประธานกรรมการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ได้ร่วมกันเป็นสักขีพยาน ในพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ และแบ่งปันประสบการณ์ ด้านการบริหารการผลิต เทคโนโลยีการผลิต เทคโนโลยีสื่อ การส่งเสริมการเข้าถึง และใช้ประโยชน์สื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทุนสื่อประกาศผลการพิจารณาโครงการหรือกิจกรรม ที่ได้รับการสนับสนุนเงินประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีโครงการที่ได้รับการอนุมัติทุนจำนวน หนึ่งร้อยสาม โครงการ วงเงิน สองร้อยเจ็ดสิบล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน บาท สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทุนสื่อร่วมกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจัดอบรมหลักสูตรพัฒนาผู้ผลิตสื่อระดับกลาง Voice Creator เรียนรู้ร่วมสร้างสื่อสร้างสรรค์ เพื่อเพิ่มศักยภาพและพัฒนาผู้ผลิตสื่อในทุกระดับ สามารถนำองค์ความรู้และทักษะที่ได้ไปใช้และพัฒนาต่อยอดให้เกิดการผลิตสื่ออย่างปลอดภัยและสร้างสรรค์ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จัดปฐมนิเทศ ผู้ที่ได้รับการสนับสนุนทุนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในงานมีการอบรมมอบความรู้ให้แก่ผู้รับทุน แนวทางการบริหารโครงการให้บรรลุผลตามตัวชี้วัด โครงการขอรับทุนตลอดอายุสัญญา และการสื่อสารตราสัญลักษณ์ของกองทุน กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม